อยู่ในวิถีนี้ มีอติอิฏฐรูปารมณ์ที่เป็นปัจจุบัน คือรูปารมณ์ที่ดียิ่ง ที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าเป็นอารมณ์ ว่าโดยวัตถุจักขุวิญญาณ ขออภัยค่ะ กุศลวิบากจักขุวิญญาณจิตหนึ่ง อาศัยจักขุวัตถุเกิด วิถีจิตที่เหลือทั้งหมด ภวังค์แรกและภวังค์หลัง อาศัยหทัยวัตถุเกิด เอาละสาธุ อนุโมทนานะคะ ให้ไปพักกันก่อนนะ
เสียงแหบเลย
เดี๋ยว เออ
เสียงแหบเลยเสียงแหบเลย
แหมใช้พลังงานเยอะเลยนะ
เสียงแหบเลย
เออมันต้องได้อย่างนี้นะ ไม่ว่าบุคคลภูมิ
ครับ
องค์ธรรมปรมัตถ์ โดยเฉพาะวิถีสุดท้ายเนี่ยค่ะ มีอาการตุกะเนี่ยนะ อ่า เอาละ เดี๋ยวเราพักกันก่อนค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่